เอาละครับผมวันนี้มาพูดถึงเรื่องเว็บ 3 คืออะไรกันนะครับผมเป็นบทเรียนที่ MetaMask ทำออกมาเพิ่งสึกว่าเฮ้ย work นะแต่ส่วนหนึ่งคือไม่มีภาษาไทยนะฮะอันนี้แปลเป็นภาษาไทยมานะครับผมแปลให้ ก็แน่นอนนะฮะอินเทอร์เน็ตเกิดมาในปี 2551 เราก็รู้กันอยู่แล้วแหละแต่หลายคนคงจะทราบนะผมว่าอินเทอร์เน็ตนั้นเราไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับผมเว็บ 3 เลยถูกทำขึ้นมาเพื่อขจัดนะครับผมในส่วนของการที่ ถูกผูกขาดในเว็บ 2 นะเช่น Facebook อีเมล Google พวกนี้นะครับผมซึ่งจริงแล้วเราไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรสักอย่างเลยนะครับผมเว็บ 3 ก็ถูก สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นลักษณะนั้นนะครับคือสร้างความเป็นเจ้าของขึ้นมานะครับผมแน่นอนเว็บ 3 มีอะไรบ้างล่ะที่น่าสนใจคือการชำระเงินผ่านดิจิตอลนะครับผม ความเป็นเจ้าของโดยตรงนะครับผมในเนื้อหาทรัพย์สินของคุณนะครับผมอิสระทางดิจิตอลนะครับผมที่มีตัวกลางนะครับผมจาก ธนาคารและเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะครับผมก็เราอิสระหรือเปล่าเราต้องดูจริงๆนะครับผมแอปพลิเคชันเปิดความโปร่งใสนะบนบล็อกเชนนะครับผมสาธารณะกระจายสิทธิเสรีภาพขึ้นมานะครับผมความสามารถในการต่อยอดจากแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับอันนี้ก็ว่ากันไป ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรบ้างล่ะแล้วมันกระจายอำนาจยังไงบ้างล่ะศิลปะนะผมสามารถตอบโต้โดยตรงกับแฟนนะผมมอบค่าตอบแทนที่ยุติธรรมให้กับศิลปินดิจิตอลนะครับผมแล้วก็สร้างรายได้นะโดยไม่ต้องลดทอนเทคโนโลยีนะครับผม การเงินนะครับผมเว็บ 3 สามารถช่วยนะครับผมโดยที่คนหลายๆคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับผมสามารถเข้าถึงได้ง่ายตัวตนนะครับสามารถสร้างตัวตนของคุณได้นะผ่านทางออนไลน์เปิดเผยข้อมูลบางส่วนของคุณได้ที่คุณตัดสินใจนะผมความเป็นเจ้าของก็แน่นอนนะครับผมตั๋วเข้าชมงานการสะสมไอเทมเกมนะเพลงดิจิตอลและงานศิลปะก็สามารถที่จะถือครองกันได้ชุมชนนะผมก็คือสามารถที่จะเข้าถึงชุมชนที่เราไม่เคยสามารถเข้าถึงได้นะครับผมแน่นอนอ่ะเรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนก็คงจะไม่ทราบนะผมแต่มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นได้นะนี่คือตัวรูปแบบนะผมที่เป็นเว็บหนึ่งนะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับใครเคยเห็นแบบนี้ก็คงจะทราบนะผมเป็นยังไง ในส่วนเว็บ2นะครับผมบริษัทต่างๆสามารถเข้าถึงนะผล ในบริการที่คุณใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับผมสามารถเข้าถึง Google Twitter Facebook ได้ผ่านทางเว็บเว็บหนึ่งนะครับนี่คือเว็บ2นะครับผมหรือก็คือถ้าเรามองนะครับผมก็คือรูปแบบในการเข้าถึงที่ง่ายขึ้นมีการเชื่อมโยงกันมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ส่วนสุดท้ายเว็บ3นะประสบการณ์นะครับผมซึ่งแน่นอน MetaMask เขาก็ทำของ Learning ของเขาเนาะเราจะไปบอกตัวอื่นก็คงไม่ได้นะครับผมนี่คือแอปพลิเคชันนะครับที่รวบรวมสินทรัพย์ของคุณแล้วก็ข้อมูลประจำตัวของคุณนะครับผมสามารถตอบโต้ในเว็บไซต์ได้นี่การเชื่อมต่อปกตินะครับผมเนี่ยแหละคือรูปแบบอันนึงนะครับผมที่เกิดขึ้นของสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับผมในเว็บ 1 2 3 นะครับผมคุณน่าจะเข้าใจในส่วนนี้มากขึ้นแล้วถ้ายังไม่เข้าใจหรือยังงงอยู่นะครับผมก็ลองนึกดูง่ายๆนะครับผมว่าเว็บ 3 พยายามสร้างการ ผูกขาดที่น้อยลงแค่นั้นแหละครับผมจุดประสงค์ของมันคือแค่นั้นจริงๆนะครับผมประมาณนี้จ้ะถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ